สิ้นเนื้อประดาตัว เหลือ 27 บาทสุดท้าย บ้าน ‘หมู-ดิลก ชีวิตผกผัน จากพระเอกสุดเบอร์หนึ่งสู่คนขายประกัน ‘หมู-ดิลก เผยชีวิตผกผัน จากพระเอกสุดฮอตสู่คนขายประกัน มีเงินติดตัว 27 บาท หมดบ้าน หมดรถ นักแสดงรุ่นใหญ่ผู้ได้ฉายาอาจารย์ทุกสถาบัน อย่าง ‘หมู-ดิลก ทองวัฒนา ที่ล่าสุดอาหมูได้มาเปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆ ช่วงนี้ฮอตมาก คิวแน่นขนาดไหน หมูตอบว่าก็ทำงาน 7 วัน ถ่ายละครหมดเลยประมาณ 5 เรื่อง เรื่องการแบ่งคาแรคเตอร์ก็เริ่มตั้งแต่เราอ่านบท ก็เปรียบเหมือนเราแบ่งสีของตัวละคร ณ ตอนนี้ความเป็นพ่อฮอตกว่าตอนเป็นพระเอกจริงหรือเปล่า หมูได้ตอบว่าถ้าในแง่ของปริมาณงานน่าจะมากกว่า เพราะพระเอกจะรับงานได้เรื่อง2เรื่อง แต่พอมาเป็นดาราสนับสนุน มาเป็นพ่อเนี่ย มันก็ไม่ใช่เราทุกวันแล้ว เราก็สามารถแบ่งวันเวลาได้ ถ้าถามอันไหนดีกว่า พ่อดีกว่า สำหรับครอบครัวทองวัฒนา อาเป็นคนแรกเลยใช่ไหมที่ซื้อบ้านให้ตัวเอง อันนี้จริงไหม หมูตอบว่าทองวัฒนามันมีหลายแวดวงหลายสาขา เฉพาะแวดวงแถวบ้านอาเอง ต้องบอกว่าอาอยู่บ้านเช่ามาตลอด ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเอง จนมาเป็นอาชีพนักแสดง ก็เก็บเงินซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ตอนนั้นเป็นเรือนหอ ใช้ชีวิตแต่งงานครั้งแรก ตอนนั้นแต่งงานช่วงไหน หมูบอกว่าเป็นพระเอกได้สัก 4-5 ปีก็แต่งได้ 7 ปี ซึ่งชีวิตคู่ไม่จำเป็นต้องยึดว่าเขาต้องเป็นของเรา วันหนึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะเดินออกไปจากชีวิตได้ แต่การเดินออกไปจากชีวิตคู่ของอาเนี่ย มันก็มีคนหนึ่งที่ต้องเจ็บปวด ซึ่งในช่วงนั้นรู้สึกว่าอาเป็นคนเจ็บ และทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนแต่งงาน อาก็เดิมพันต้นทุนของชีวิตอาไปให้หมด ทั้งหมดที่อาเก็บสะสมมา ตอนที่แยกกัน อายกให้เขาหมด หมูได้ตอบว่า ใช่ครับ ตอนหลังพอมันจบลงด้วยการหย่าร้าง เนื่องจากไม่ได้ตกลงกันก่อน มันก็ต้องมีคนหนึ่งที่บอกว่า โอเคไม่ได้รับอะไร ซึ่งอาเป็นคนไม่ได้รับอะไรตรงนั้น แสดงว่าตอนนั้นอาไม่มีอะไรติดตัวเลย หมูตอบว่า ใช่ครับ ก็ต้องเดินออกมาแบบนั้น คือทุกอย่างตอนนั้นมันเป็นสินเดิม อายกให้เป็นสินเดิมก่อน อาไม่มีสินสมรส ซึ่งมันก็ไม่สมดุลกับชีวิตในเวลานั้น ชีวิตพระเอกเนี่ย การมีชื่อเสียง การอยู่ในวงการเนี่ย ไปที่ไหนคนก็รู้จัก คนจำได้ มันก็มีความสุขดี ถ้ามีเงินในกระเป๋า แต่ถ้าความไม่สมดุลเกิดขึ้น คือเงินไม่มี แต่ความดังยังเกิดขึ้นอยู่ชีวิตมีปัญหา ตอนนั้นคุณอาใช้ชีวิตยังไง บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มี เงินติดตัวน้อยมาก หมูบอกว่าชีวิตเหมือนไม่มีทางไปแล้ว ก็ไม่มีความเชื่อเหลืออยู่ว่าจะกลับมายืนที่เดิมได้แล้ว การสูญเสียครั้งนั้นเป็นการสูญเสียที่เข้ามาหลายอย่าง ที่ต้องรับมือคือ สูญเสียชีวิตคู่ สูญเสียเรื่องงาน ช่วงที่ดีที่สุดของอากำลังจะจบไป แล้วชีวิตทรัพย์สินก็มีปัญหา เงินทองก็มีปัญหา